สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นช่องรองอ่าช่องรองจากช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ ก็วันนี้เดินทางมาทำงานนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องอ่าป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ เอฟ ซี พอตอ ก็ทางมันเล็กแล้วรถสวนกันนะครับ ก็ต้องใช้ทักษะในการขับนะครับ ก็ต้องใช้สมาธิ พอเวลารถมันสวนทางมาทางมันแคบนะครับ ก็เป็นทาง ลัดที่ไปทำงานนะครับ ก็ เมื่อวานก็ ไปบำเพ็ญ ตัวให้เป็นประโยชน์นะครับกับสังคมคือไปช่วยงานที่วัดนะครับ ซึ่งที่วัดก็มีงานประจำปี เสร็จแล้วก็ งานเลิกนะงานสิบวันสิบคืน พองานเลิกแล้วก็ จะมี ขยะมูลฝอยเยอะแยะมากมายป้าก็ได้ไปช่วย กวาดลานวัด นะครับก็ไม่มีใครใช้ไม่มีใครวานไม่มีใครจ้างนะครับ ก็ไป โดยจิตอาสานะครับก็ป๊าป๊าไม่ได้ค่อยได้ทำบุญ ไม่ได้ไปวัดทำบุญนะครับป๊าป๊าก็ นะก็ถือว่า บำเพ็ญตัวให้เป็นประโยชน์ก็ได้บุญ นะเหมือนกันนะครับ ก็เดินทางมาทำงานใกล้จะถึงสถานีแล้วครับใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางไปทำงานครับ พอทำคลิปลงช่องบ้างนะครับ จริงๆแล้วช่องนี้ก็เป็นช่อง สำรองนะครับเป็น ช่อง หลักก็คือ ป๊าป๊าสตอรี่นะครับ เอฟ ซี ปอตอนะครับช่องนี้ก็เป็นช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ปอตอเหมือนกัน นะครับ ก็ ขับรถผ่านตลาดนะครับ ประมาณนี้ นะครับก็ อย่างที่พูดไปในช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับก็ ก็คือว่า จุดประสงค์หลักๆที่ป๊าป๊าได้เปิดช่อง นะครับแล้วก็หายอดซับนะครับหาคนติดตามให้ได้พอสมควรนะครับป๊าป๊าก็ จะพูด ที่จุดประสงค์ ที่ป๊าป๊าทำช่องเพราะอะไร นะครับก็จะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆช่อง YouTube ฟัง นะครับ ช่วงนี้ก็ ดูคลิปสัพเพเหระไปก่อนนะครับเพื่อหายอด หายอดซับ นะครับในเมื่อยอดซับสูงสูงแล้วนะครับยอดซับพอแล้ว มากแล้วนะครับก็ พร้อมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับคดี พร้อมจะวิจารณ์นะครับเรื่องราว คดีบ้านกกอกนะครับ คดีน้องผลไม้ นะครับก็จุดประสงค์ก็คือตรงนั้น นะครับแต่ว่า ในเมื่อ ยอดซับยังน้อย ยังน้อยก็พูดไปมี คนเห็นสักเท่าไหร่คนฟังสักเท่าไหร่ก็เลย ยังไม่พูดนะครับก็ทำคลิปการเดินทางไปก่อนนะครับเพื่อหายอดซับ ให้ให้สูงให้มากกว่านี้ นะครับ ก็เอาไว้ชม นะครับ คลิปที่ หายอด คือหายอดซับให้พอนะครับแล้วก็ จะคุยเรื่องคดี นะครับก็ ในช่วงนั้นก็คงน่าจะมีสาระ มากกว่านะครับตอนนี้ก็ดูคลิปการทำงานการเดินทางของป้าป้าไปก่อนนะครับ ก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับ สู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่ครับก็หาที่จอดรถก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่ครับถึงที่ทำงานแล้วครับ ก็ป๊าป๊าต้อง ขอตัวนะครับไปเตรียมตัวเข้างานก่อนนะครับนี่ก็ แปดโมงสี่สิบเจ็ดแล้วครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ กับคลิปการเดินทางนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับสองช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณเพื่อนๆช่อง YouTube นะที่เข้ามามาชมมากดไลค์ให้ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ